สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมน่าจะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับซึ่งวันนี้ผมได้รับเงินเข้ามาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ และนี่นะครับผมนั่นก็คือเป็นในส่วนของหลักฐานการถอนเงินหรือบิลที่ผมได้รับเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับจำนวนเงินอยู่ที่ ห้าร้อย บาท วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับแล้วก็สามารถถอนเงินได้จริงสามารถทำได้ทุกคนทำฟรีด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับการหาเงินผ่านแอปพลิเคชันหาเงินฟรีเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมน่าเราจะมาหาเงินนะครับเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ซึ่งผ่านแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับผมหน้าที่ แอปนี้นะเป็นแอปเก่าแก่ทุกคนนะของอช่องของเราทุกคนนะ ซึ่งแอปนี้นะครับมีชื่อว่าแอป c a s i n นะครับ แอปเกี่ยวกับการอ่าน นิยายอ่านบทความนะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนคือเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวนะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนจากข่าวเป็นในส่วนของนิยายแทนทุกคนนะ หรือบทความแทนนั่นเองนะครับ แอปนี้นะครับ ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ด้วยกัน สิบ ล้านดาวน์โหลด แล้วก็อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ถึงแนะนำให้ใช้งานแอปพลิเคชันนี้นะครับ มีรีวิวอยู่ด้วยกัน สี่จุดสอง ดาวด้วยกันนะครับ ก็รีวิวทั้งหมดอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น รีวิว ได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสอง ดาวด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ และนี่นะครับผมนั่นก็คือเป็นในส่วนของข้อมูลเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนี้นะครับ แอปนี้นะครับเปิดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ก็ตอนนี้ สองห้าหกเจ็ด นะก็ผ่านไปแล้ว สี่ ปีด้วยกันนะครับ รองรับเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปของ Android นะครับ แล้วก็อัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมานะ เวอร์ชัน สี่จุดสามห้า นะครับผมนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรานะไปเปิดแอปนี้กันเลยดีกว่านะครับสำหรับคนที่เป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นมือใหม่เนาะในส่วนของการหาเงินนะครับ แอปนี้นะครับบอกเลยว่าจ่ายเงินเสถียรมาตลอด สี่ ปีที่ผ่านมานะครับ ผมเป็นแอปแรกที่ผมคิดว่านะดีที่สุดแล้วเท่าที่ผมเล่นแอปพลิเคชันหาเงินฟรีที่เกี่ยวกับการจ่ายเงินนะครับ เพราะว่ามันเสถียรตลอดเนาะ เมื่อก่อนแอปนี้มีช่องทางการถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารโดยตรง แต่ว่า ตอนหลังๆก็คือว่าเขาเอาออกแล้วก็เอา True Money Wallet แทนที่ เพราะว่าการเข้าการหาเงินเข้าบัญชีของธนาคารตอนนั้นมันจะมีการจำกัดในส่วนของ อยอดนะครับผมนะเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นของ True Money เพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาเปลี่ยนจากข่าวเป็นนิยายทุกคนนะนี่คือนิยายของเขาเนาะก็เมื่อเราสมัครเข้ามาดาวน์โหลดมาแล้วก็ให้เรากดที่ฉัน แล้วก็สมัครสมาชิกด้วยการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ เดี๋ยวผมเปิดที่หน้าการถอนเงินกันก่อนเลยว่ามันคือแอปเดียวกันที่ผมได้รับเงินมาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ และนี่ก็คือเป็นในส่วนของหน้าการถอนเงินนะครับ สามารถถอนได้ สาม วิธีก็คือ True Money Wallet ค่าโทรศัพท์ paypal นะครับ การแลกของฉันคือประวัติการถอนเงินนะครับ กดตรงนี้ไปนะครับ อ่า แล้วก็รอประมาณ ห้า วินาทีนะ ก็คือจะมีวิดีโอ ad เข้ามานะครับ ตรงนี้ให้เรารอแล้วก็กดกากบาทปิดไปนะครับ ผม รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ อ่าแล้วก็นี่คือในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับนี่ทุกคนนะวันที่ หก ที่ผมถอนเงินมาแล้วก็เงินเข้ามาวันที่ เก้า นะครับเดือนเมษาใช้เวลาประมาณ สาม วันด้วยกันนะครับเงินถึงเข้ามานะครับผมนะห้าร้อยบาทเนาะก็เดือนมีนาผมไม่ได้ถอนนะเดือนกุมภาถอนไปหนึ่งครั้งแล้วก็เดือนมกราถอนไปหนึ่งครั้งนะครับผมนะอันนี้ของเดือนเมษายนนะครับผมนะก็ประมาณตกประมาณเดือนละห้าร้อยบาททุกคนนะเป็นค่าโทรศัพท์เป็นค่าอินเทอร์เน็ตของเราได้เลยในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับสำหรับแอปนี้สามารถถอนได้สามยอดด้วยกันเนาะยอดแรกก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้องใช้คะแนนอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับยอดที่สอง สองร้อยห้าสิบบาทใช้คะแนนอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับแล้วก็ยอดที่สาม ห้าร้อยบาทนะต้องใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับ ส่วนค่าโทรศัพท์นะครับสามารถที่จะเติมได้ครั้งละหนึ่งร้อยบาทกับสองร้อยบาทนะครับผมแล้วก็ paypal นะครับก็สามารถที่เติมได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทกับสองร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับผม โอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาคะแนนกันเลยนะครับ วิธีแรกเลยนะสำหรับสมาชิกใหม่ก็คือการใส่รหัสโค้ดนะครับตรงนี้เลยนะกดตรงนี้เลยการใส่รหัสเชิญนะกดเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสโค้ดที่เราได้รับมานะถ้าเราได้รับจากเพื่อนก็สั่งเพื่อนไปแต่ถ้าเราไม่มีรหัสโค้ดนะอยากใส่รหัสโค้ดเพื่อรับคะแนนไปห้าร้อยคะแนนก็ใส่รหัสโค้ดนี้ได้เลยนะครับสาม แปด สี่ เจ็ด หก เก้า เก้านะครับคุณจะได้คะแนนไปเลยอยู่ที่สี่ร้อย ห้าร้อยคะแนนด้วยกันนะครับ จากนั้นก็มาที่หน้าหลักเลยนะครับอันนี้คือเป็นโจทย์ของเราเป็นงานของเรานะครับเริ่มแรกเลยมารับคะแนนฟรีก่อนทุกคนนะตรงนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่นะกดเข้าไปปั๊บเลยนะอันนี้ได้มาอยู่ที่สิบเจ็ดเหรียญนะครับแล้วก็ถ้าเรากดคูณสองจะได้ไปประมาณอ่าสามสิบสี่เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะอันนี้ก็กดเข้าไปนะครับได้มาสิบสองเหรียญนะครับ กากบาทปิดไปเลยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับได้มาอยู่ที่สิบสี่เหรียญนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับอันนี้นะมันจะมีเป็นสัญลักษณ์ของกล้องวิดีโอนะถ้าเรากดเข้าไปแสดงว่าเราต้องรับชมวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอเราถึงจะสามารถรับคะแนนตรงนี้ได้นะครับ ส่วนนิยายนะผมจะกดนิยายนี้แล้วกันเนาะนิยายนี้นะครับเรากดว่าเริ่มอ่านนะครับ แล้วก็นะเมื่อเราอ่านไปนะจะมีทางข้างบนขวามือนะมุมขวามือนะ มุมข้างบนขวามือตรงนี้เห็นไหมจะมีเส้นรอบวงสีส้มนะ มันจะเดินอยู่ทุกคนนะก็คือว่าถ้าเราอ่านนิยายไปนะครับตัวจับเวลาก็จะยังจับเวลาอยู่นะครับถ้ามันจับเวลาจนครบ รอบนะจนครบหนึ่งรอบนะครับเราก็จะได้คะแนนมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของครั้งนี้ผมจะได้ไปกี่คะแนนกันนะครับ ปรากฏว่านะครับผมนะก็ยังไม่ขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องเลื่อนมาปั๊บนะครับนี่ทุกคนนั้นได้มาอยู่ที่สิบเจ็ดคะแนนนะครับ ถ้าเรายังอ่านต่อไปนะครับตัวจับเวลาก็ยังคงจับเวลาอยู่นะครับนี่ทุกคนได้เห็นไหม ถ้ามันวิ่งจนครบหนึ่งรอบก็แบบเมื่อกี้เลยก็จะได้คะแนนมาต่อนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของอ่าชั้นหนังสือนะ อันนี้คือนิยายที่เราต้องการที่จะอ่านต่อสมมติว่าเราอ่านนิยายไม่จบนะ เราสามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เมนูชวนเพื่อน แล้วก็มาที่คำว่าเสนอนะครับ นี่คือเป็นงานอีกงานหนึ่งนะ ก็คือเป็นงานรับชมวิดีโอนะครับ ดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอต่อหนึ่งชั่วโมงรับไปอยู่ที่ หกสิบ คะแนนนะครับ แล้วก็การเช็คอินนะครับ เช็คอินหนึ่งวันรับไป สามสิบ คะแนนนะครับ เช็คอินสองวันรับไป สี่สิบ คะแนนตรงนี้เลยนะ ถ้าเราเช็คอินติดต่อกัน เจ็ด วันรับไป หกร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ แต่ว่า ดูเหมือนว่านะครับแอปนี้ปัจจุบันนี้นะครับ ดูเหมือนว่าคะแนนเขาจะเริ่มให้ลดลงนะ ก็คือน้อยลงนะ จากเมื่อก่อนนะครับผมนะการดูวิดีโอนั้นจะได้อยู่ที่ครั้งละ ห้าร้อย คะแนนทุกคนตอนนี้เหลือแค่ หกสิบ คะแนนก็ลดประมาณ เกือบสิบอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตรงนี้เลยทุกคนอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ เท่าทุกคนนะ สิบ เท่าเลยตรงนี้เลยนะครับผมนะ ซึ่งนะครับการถอนเงินนั้นคะแนนยังเหมือนเดิม ก็คือเกณฑ์การถอนเงินต้องใช้คะแนนเท่าเดิม แต่ว่าการหาเงินนั้นเขาจะให้คะแนนน้อยลงนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียนะครับที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทางแอปพลิเคชันเขาอัปเดตไว้นั่นเองนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะไปทยอยเนาะทยอยเอาเงินนั้นไปไปจ่ายในส่วนของแอปอื่นนะที่เขาเปิดตัวมาเช่น FunClass นะอย่างเช่นเขาเปิดตัวมา FunClass แอปอื่นๆก็มีผลกระทบเพราะว่ามีรายจ่ายเพิ่มเข้ามาเมื่อมี user ถอนเงินนะก็จะต้องเอาเงินส่วนกองกลางนำมาจ่ายนะครับเพราะว่าเป็นค่ายเดียวกันเนาะ FunClass โนเวลาแคสซีนเรดวาดแล้วก็ FunFit เป็นค่ายเดียวกันของเขาเนาะเขาอาจจะทำให้ต้องทำยังไงให้เขาอยู่ได้นะก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการลดคะแนนนั่นเองนะครับ FunClass ก็ จ่ายเงินก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทแล้วก็สี่ร้อยบาทนะครับผมนะในเวลาก็เหมือนกันนะครับสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับมีแค่แค่สิ่งอย่างเดียวที่ถอนสูงสุดอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับโอเคนะครับนอกจากการที่เรานั้นไปเช็คอินนะครับผมนะก็จะมีในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับจากแอป TapCoin จากค่ายของ TapCoin แล้วก็ AdJoy แล้วก็ Fiber นะครับอันนี้คือสามค่ายนี้เป็นค่ายเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ๆแล้วก็เป็นเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามนะครับแล้วก็การหมุนหมุน spin นะครับลุ้นรับเหรียญอยู่ที่ ห้าหมื่น เหรียญด้วยกันนะครับแล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับหรือการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับสามารถที่จะทำคะแนนได้สูงสุดอยู่ด้วยกัน ห้าหมื่น คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับแล้วก็ต่ำสุดอยู่ด้วยกัน สองหมื่น คะแนนนะครับผมนะ อันนี้คือเป็นช่องทางการหาคะแนนของเรานะครับถ้าใครอยากเชิญเพื่อนก็กดตรงนี้ไปแล้วก็คลิกเพื่อส่งคำเชิญแล้วก็คัดลอกเนื้อหานะครับแล้วก็ไปแนะนำได้เลยเมื่อคนที่เราแนะนำมาเขาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านลิงก์ของเราแล้วก็ใส่รหัสคำเชิญของเรารหัสคำเชิญของเราคือตรงนี้ทุกคนนะคัดลอกตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ส่งไปให้เขาใส่ที่เมนูคำว่าใส่รหัสเชิญนะครับตรงนี้เลยเนาะก็ประมาณนี้เลยนี่คือวิธีทั้งหมดที่เราจะหาเงินจากแอปพลิเคชัน Cassin นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วแล้วก็สนใจนะก็สามารถลองไปดาวน์โหลดเล่นกันก่อนได้นะครับวันนี้เนาะโอเคทุกคนนะวันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีแอป Cassin นะครับมาอัปเดตการถอนเงินแล้วก็ในส่วนคะแนนที่เราจะได้รับจากการเล่นนะครับเพราะว่าเขาอัปเดตใหม่ก็เขาปรับคะแนนลดลงมา ค่อนข้างที่จะเยอะมากทุกคนนะ โอเคนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจหาเงินออนไลน์จากแอปหาเงินฟรีเว็บไซต์หาเงินฟรี สามารถที่จะกดติดตามช่อง ANC Studio แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดเวลาที่ผมลงคลิปนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังมือถือของคุณเนาะเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยระบบการแจ้งเตือนนั้นไม่ค่อยส่งนะ มีสมาชิกบอกมาทุกคนนะ ลงคลิปไปแล้วแต่ว่าไม่ไม่ไม่มีการแจ้งเตือนส่งไปนะครับ ก็อย่าลืมนะมาเช็คที่กระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยว่าเรากดรับทั้งหมดหรือยังนะครับผมโอเคนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ